ลาย อันไลน์อันไลน์
ฮัลโหล พอบ่ายแล้วดูช้างเสร็จเราจะมาอยู่กันที่สิบแสน รีสอร์ท รีสอร์ทหรูแล้วกันเรียกว่ารีสอร์ทหรู
ทำไมไม่ให้เดี๋ยวถ่ายให้แทนนะ รีสอร์ท
รีสอร์ทหรูก็วิวแบบดีมาก ฟรึบ นี่ค่ะกำลังแบบว่าฝนตกใช่ไหม แล้วก็แบบว่า
ตอนมาฝนเพิ่งตกแปะเป๊ะเป๊ะเลย
ใช่ แล้วก็มีหมอกแบบปะปะ ปะปะ
ไม่ไม่ป่าแล้วนะเนี่ยหนาแน่นมากเลยอะ
<laughs> ตอนแรกค่ะ
ดูดิบนทิวบนทิวต้นไม้เห็นไหม
เออ ใช
บน่ทิวอะไรไหมทิวต้นไม้
อืม บรรยากาศดี อากาศดี อากาศเย็นสบาย แล้วก็มันริมน้ำ แก่งกื๊ด รู้จักปะแก่งกื๊ดอะ แก่งกื๊ด แก่งกื๊ดแม่แตงอะค่ะ อันเนี้ย อืม
ชุ่มชื่นมากเลยตอนนี้
บรรยากาศดีมากใช่ สิบแสน รีสอร์ทนะคะ หากใครมาก็ ถ้ามาดูช้างแม่แตง ถ้าใครมาแม่แตงก็ ก็ ก็แนะนำนะคะ สำหรับแบบว่าสี่ดาวห้าดาวอะไรแบบนี้ โรงแรมสี่ดาวห้าดาว ข้างในก็ห้องดีมาก
ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วย
อ่างมีเออ มีอ่างน้ำด้วย มีอ่างแช่ตัวด้วยสวยมาก ห้องก็จะสไตล์ประมาณนี้แหละ นะคะ ประมาณนี้แหละ วิว สวย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ รี ร้านกาแฟของโรงแรมค่ะ ซึ่งเดินมาก็ไม่ได้นะ เพราะมันไกลมาก เหมือนพวกอมารีเนาะ
ต้องโทรต้องโทรเรียกรถกอล์ฟขึ้นมารับ
เออ ต้องโทรเรียกรถกอล์ฟ
ขึ้นมารับแต่ว่าวิวก็ดีนะ
เหมือนปานวิมาน วิวดีสวยงาม
วิวดี วันนี้ฝนมีพรำๆหน่อยๆ
ใช่
เล็กน้อย
ค่ะ ผู้ร่วมทริปของเราก็
ก็หมอกก็จะ
วันนี้ก็ไม่ค่อยบ่นแล้ว ไม่เหมือนเมื่อวาน
วันไปบวกสั่นทีโอ้ไม่หน้าเหยเกเลย
เมื่อวานไปบวกจันทร์ที เออ <laughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยบ่นแล้ว <laughs> อืม สวย เห็นไหม มุมดี วิวสวย วันนี้ก็นอนพัก ชิลๆกันที่นี่แล้วกันเนาะ โอเค ไปก่อน เดี๋ยวจะลงรูปช้าง แสดงโชว์ช้างให้ดู วันนี้ได้เสื้อมาด้วยตัวหนึ่งสวย ชอบ โอเค บ๊ายบาย